เป็นการรวมร่างนะครับผม อย่างดีที่สุดเลยนะครับผมนะครับเป็นการรวมร่าง ระหว่างคันโอลิมปิก X นะครับผม กับไกด์ฟูจิ
ว้าว
นะครับผม กับไกด์ฟูจิด้วยนะครับผม ทำให้เป็นสุดยอดแห่งคันคันหนึ่งเลยนะครับผมคันโอลิมปิก X จากค่าย BPO นะครับผม BPO นะครับผมตัวนี้นำเข้าโดยบริษัท BPO โอลิมปิก X นะครับผมตัวนี้แน่นอนมันเป็นคันสายปลานิลขายสายสปิว นะทางแถบชลบุรีระยองใช้กันมากๆเลยนะครับผมเพราะมัน weight เขาดีมากๆ weight ของเขาก็คือ weight 8-15 ปอนด์ นะครับผม นะครับ weight เหยื่อก็ ดูจากกูเกิลแล้วเมื่อกี้นะครับก็คือ 10-21 กรัมนะครับผมมันตีเป็นออนนะครับผม นะครับการรวมร่างครั้งนี้นะครับผม ระหว่าง blank ของโอลิมปิก X นะครับผมกับไกด์ฟูจิทำให้กลายเป็นคันที่ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับผม นะครับตัดปัญหาเรื่องตีไม่ไกลไปได้เลยเพราะไกด์ตัวนี้มันจะช่วยให้ตีไกลไปได้เยอะ มันจะทำให้ลื่นไม่ร้อนเมื่ออัดปลานานๆเนี่ยมันจะไม่กินสายนะครับผม ไกด์ฟูจิก็ดีตรงนี้แหละนะครับผม นะครับเป็นไกด์ขาเดี่ยวด้วยนะครับผมทั้งคันนะครับผมทั้งคัน อย่าลืมนะครับทั้งคันเลย นะครับ มีแต่ spinning นะครับผมตอนนี้ที่มาก็คือมี9กับ10ฟุตนะครับผมมี9กับ10ฟุต8ฟุตกำลังตามมานะครับผม8ฟุตกำลังตามมานะครับผม blank ของเขาไม่ต้องกลัวเหนียวแน่นอนนะครับผมขายดีมานานแล้วนะครับผมโอลิมปิก X สัมผัสจะคล้ายๆกับ เบิร์กเล่แอร์เลยนะครับผมโคนจะใหญ่นิดนึง นะครับผมโคนใหญ่ปลายเรียวนะครับผม เมื่อเจอปลาเล็กปลาฝ่ามือปลายจะออกอาการนะครับผมแต่เมื่อใหญ่ขึ้นมาก็มันจะไล่ขนาดของ คันลงมาเลยนะครับผม นะครับทำให้เจอปลาอะไรก็ได้ที่อยู่ในน้ำนะครับผม จะผิดคิวจะอะไรก็ได้ นะครับผมคันสามารถทำได้หมด นะครับผมคันสามารถทำได้หมดนะครับผม ไกด์ฟูจิด้วยโอ้จบปัญหาไปได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเรื่องสายขาดอะไรต่างๆนะครับผมด้ามก๊อกแบบเคลือบแล้วแบบขัดด้านมาให้แล้วด้วยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นะครับรีซีทฟูจินะครับผม นะครับเอาความสุดยอดเข้ามาทั้งหมดนะครับผม นะครับสเปคก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผมสเปคงานต่างๆแต่รู้สึกว่า blank ของเนื้อก๊อกจะออกขาวกว่ารุ่นเดิมอีกนิดนึง นะครับผมจะออกขาวกว่ารุ่นเดิมอีกนิดนึงนะครับผมจากการ สัมผัสนะครับผมจากการขายนะครับผมดูความแตกต่างนะครับผม และแน่นอนตัวเก่าก็ยังมีนะครับผมนะครับผมตัวเก่าก็ยังมี นะครับตัวจะเป็นไกด์ธรรมดาก็มีไกด์เคก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น up level ขึ้นมาอีกชั้นนึง ราคาขึ้นมานิดเดียวเอง นะครับผมนิดเดียวจริงๆนะครับผม ราคาขึ้นมานิดเดียวเองไม่ถึง100 บาทแน่นอน นะครับผม นะครับสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับจะยาวนิดนึงคลิปของผมนะครับผมจะบอกรายละเอียดให้เกือบหมดเลยนะครับผม นะครับลืมบอกไปเป็นแบงก์กาไฟเหมือนเดิมนะครับผมแบงก์กาไฟเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ มีซองให้อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างพร้อมจะส่งได้เลยนะครับผมตอนนี้สินค้าพร้อม อยู่ที่ร้านแล้วนะครับผมพร้อมส่งได้เลยนะครับผมนะครับสนใจสินค้านะครับผม คุณภาพครับทุกอย่างไม่มีอะไรจะเติมใส่ไปได้กว่านี้อีกแล้วนะครับผมนะครับคันโอลิมปิก X คือขอ ถือว่าจบเลย ราคาก็ไม่แพงมากนะครับผม สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม มีสาขาเดียวนะครับผมร้านอยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับผม ผ่านไปผ่านมานะครับผมติดถนนสายเอเชียเห็นรถวิ่งไหมนั่นแหละสามารถแวะได้เลยนะครับผมปีใหม่ก็ไม่มีวันหยุดนะครับผม ขายตลอดนะครับผมขายตลอดนะครับผมไม่มีวันหยุดสามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม นะครับมีหน้าร้านไม่ต้องกลัวนะครับพิมพ์ Google ก็ได้พานิชพันธ์ฟิชชิ่งนะครับผมนะครับหรือพิมพ์ตลาดปากดงก็ได้นะครับผม มีสินค้าแน่นอนเท่า ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่อันนี้คือแค่หน้าร้านนะครับผม ในสต็อกมีอีกประมาณอีก3ที่นะครับผมไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนหมดนะครับผม นะครับลองเข้ามาดูได้เลยนะครับพวกปีใหม่อะไรก็มาดูได้เลยนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ